สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุม ผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดว่าใครไม่ทราบสามารถใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาที่คุณเกิดนะคะ อย่าลืมเวลาที่คุณเกิดนะคะ ตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เราจะเน้นลัคนานะคะ ถ้าเกิดใครทราบ ก็สามารถฟังลัคนาตามลัคนาได้เลยนะคะ เรามาอัปเดตดวงดาวกัน วันที่ หก ตุลานะคะ นิวมูนในราศีตุลนะคะ เรือนที่เก้า เรือนที่เก้าหมายถึงการศึกษาต่อการทำงานการเรียนนะคะ ใครที่อยากศึกษาต่อมีโอกาสได้ได้ไปนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะทำงาน งานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาตินะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดี และใครที่อยากจะไปเขาเรียกว่าศึกษาธรรมะนะคะ หรือมีคนชักชวนไปอาจจะมีเรียกว่าสนใจ ทางด้านนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ วันที่ เจ็ด ตุลานะคะ ดาวศุกร์เดินหน้าเข้าสู่ราศีธนูเรือนที่ สิบเอ็ด เรือนที่ สิบเอ็ด เนี่ยเป็นเรือนเพื่อนสังคมนะคะ connection ต่างๆ connection ใหม่ๆ อาจจะเป็นทำงานจิตอาสา อาจจะทำอะไรที่ช่วยเหลือสังคมได้นะคะ ทำให้เจอกลุ่มเพื่อนแบบใหม่ๆนะคะ วันที่ สิบ ตุลานะคะ ดาวเสาร์เดินหน้านะคะ ในราศีกุมนะคะ ในบ้านของคุณเอง ดาวเสาร์เนี่ยคือความเหนื่อย ความยาก ความ เขาเรียกว่ามันเป็นความยากนะคะ ความอึดอัดอะไรงานที่มันยากเนี่ย คุณอาจจะได้งานแต่งานนี้มีความยากนะคะ ก็คือถามว่าไปได้ไหม ส่วนตัวคิดว่าไปได้ แต่อาจจะได้ทำงานที่มันแตกต่าง หรือว่าคุณมีความไม่ถนัดจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าเนาะ แล้ววันที่ สิบแปด นะคะ ดาวพฤหัสเดินหน้าในราศีกุมนะคะ ก็เหมือนกับว่าในช่วงเดือนนี้ มันเป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจในเรื่องการงานต่างๆนะคะ คุณอาจจะได้ทำงานไม่ถนัดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ดาวเสาร์นะคะ ก็เวลาคุณทำเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยกำลังจะเดินหน้าเข้าสู่เรือนที่สอง คือราศีมีนของคุณนะคะ ราศีมีนคือเรือนการเงินเงินสดของคุณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากซื้อบ้านสร้างบ้านนะคะ ตอนที่ดาวพฤหัสเดินหน้าเนี่ยเขาจะเดิน กว่าเขาจะพ้นราศีกุมเนี่ยก็อีกประมาณสามเดือนนะคะ ก็ใช้ช่วงเวลานี้นะคะในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ฟูลมูนในราศีเมษ ราศีเมษหมายถึง เรือนเป็นเป็นเรือนที่สามของคุณ หมายถึงการเดินทางระยะสั้น อาจจะมีการเดินทางระยะสั้นบ่อย หรือไม่ก็ช่วงนี้มีการติดต่อกับญาติพี่น้องของคุณเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็มาดูไพ่กัน ไพ่ตรงกลางเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงที่คุณกำลังคิดกำลังคิดพิจารณานะคะ ในเรื่องราวที่ดาวเนี่ยกำลังจะขยับเดินหน้านะคะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ ใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณนะคะ มีไพ่เจ็ดดาบนะคะ คุณจะเขาเรียกว่าตัดคนคนนั้นออกไป นะคะ งานต่างๆที่มันมีความยากแล้วคุณรู้สึกว่าคุณทำอยู่คนเดียวนะคะ มันไม่มีใครช่วยเหลือ มันไม่มีใครแบบสนับสนุน มันเหมือนกับมีคนแทงข้างหลังเราตลอดนะคะ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน ถ้าเกิดคุณอยากจะไปทำงานที่อื่นนะคะ มีไพ่ Ace of Cups มีไพ่ Ace of Swords ขึ้นมานะคะ ถ้ามีการสอบแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานนะคะ รับรองว่าคุณสอบได้สอบติดแน่นอนนะคะ ก็อย่างที่บอกอาจจะเป็นงานที่คุณไม่ถนัด แต่ถ้าเกิดคุณทำงานที่เดิมอยู่แล้ว คุณไม่ได้มีปัญหาอะไร มีโอกาสได้เลื่อนขั้นนะคะ ปรับตำแหน่งนะคะ ได้เลื่อนเงินเดือน เพราะว่ามันมีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาสองใบนะคะ มีไพ่สิบถ้วยมา คือหลังจากนี้เวลาที่ดาวมันเดินหน้าในเรือนที่หนึ่ง มันคือความเขาเรียกว่า อะไรที่มันเคยมีปัญหานะคะ อะไรที่มัน มีปัญหาติดขัดแบบเนี้ย มันจะได้รับการคลี่คลายนะคะ มันจะได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนนะคะ The Empress เองเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวราศีตุลด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าวันที่หกจะเกิด New Moon ในราศีตุลอาจจะได้รับข่าวดีในช่วงเวลานั้นก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่าใครที่ทำอะไรไม่ดีกับเรา แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้คุณให้อภัยนะคะ ไม่ว่าเขาทำอะไรไม่ดีกับคุณแค่ไหน อยากให้คุณให้อภัยเขาไปนะคะ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ เขาเรียกว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้อภัยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณให้อภัยเขาได้รับรองว่าสิ่งที่จะได้รับกลับมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆนะคะ โอเค ก็ทีนี้ในเรื่องราวของคู่นะคะ คู่ในอย่างอย่างที่บอกไปว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเคยมีปัญหามันติดขัดมันมัน มันเขาเรียกว่ามัน มันไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีนะคะ มันขึ้นไพ่สี่ดาบมันเหมือนมันคิดอะมันมีความคิดที่จะตัดสินใจนะ แต่เหมือนกับมันตัดสินใจไม่ได้สักทีนะคะ มันถึงเวลาแล้วตอนที่ดาวเดินหน้านะคะ คุณจะได้ตัดสินใจในเรื่องราวของความรักสำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ย บางบางคู่นะคะ อาจจะตัดสินใจที่จะอยู่เป็นครอบครัวต่อไปนะคะ แต่ว่า อีกนัยนึงคุณก็คิดว่าคุณอยากจะตัดความสัมพันธ์นี้ไป คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณทำอยู่ฝ่ายเดียว มันไม่ไม่มีความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหานะคะ รับรองว่ามันมีไพ่ Ace of Cups มานะคะ หนึ่งคุณจะ ได้รับเขาเรียกว่า offer การกลับมาคุยกันนะคะ แต่ทีนี้คุณก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะเขาเรียกว่ารับข้อเสนอนั้นไหม บางครั้งข้อเสนอที่เขาให้มาเนี่ย คุณก็ไม่รู้สึกว่าคุณพอใจเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นให้รักตัวเองเยอะๆนะคะ อย่าสูญเสียความเป็นตัวเองเวลาที่คุณคบกับใครเนาะ ก็ คิดว่าเวลาที่ดาวพฤหัสเดินหน้าแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็และทีนี้คนโสดล่ะ คนโสดก็ มีโอกาสมีความรักเข้ามาแน่นอนนะคะ เวลาที่ดาวพฤหัสนะคะ อยู่ในลัคนา คนบางคนได้ได้มีโอกาสแต่งงานนะคะ คนบางคนก็มีโอกาสตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราพร้อมที่จะตั้งครรภ์นะคะ ก็ รับรองได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดคนโสดอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นลักษณะของชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนู ธาตุลม ธาตุดินนะคะ ธาตุลมก็คือเมถุนตุลกุม ธาตุดินก็คือพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ อันนี้คือลาสัญลักษณ์ราศีตุลนะคะ จะเป็นพฤษภก็ได้นะคะ ก็คือ จะ เป็นคนลักษณะแบบนั้นเข้ามาแล้วกันเนาะ สถานที่ที่เจอกันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นทางญาติญาติเรานะคะ สองใบนี้ทางญาติญาติเรา หรือเวลาที่เรากลับบ้านไปเยี่ยมญาติพี่น้องเรามีโอกาสเจอคนคนนั้นนะคะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เพราะว่า มันมีนิวมูนเกิดขึ้นในราศีตุลนั่นเองนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่ มือจากสวรรค์เนี่ยเขามอบให้นะคะ ก็รอรับแล้วกันนะคะ และถ้าใครอยากจะดูคลิปความรักแบบล้วนๆ ขอให้รออีกนิดนึงนะคะ เรามาดูลูกเต๋ากันว่ามันบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ สัญลักษณ์ราศีอะไรที่จะมาอิทธิพลกับเรานะคะ กุมนะคะ คืออันนี้คือสัญลักษณ์ของตัวคุณเอง ดาวพฤหัสกำลังจะเดินหน้านะคะ ในราศีกุมวันที่ สิบแปด ตุลานะคะ สัญลักษณ์ของดาวอะไรที่มีอิทธิพลกับคุณ อันนี้เป็น พลูโตนะคะ สัญลักษณ์ของดาวพลูโต ดาวพลูโตเนี่ยพูดถึงเรื่องอดีต พูดถึงเรื่องผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเขาเรียกว่า อดีตต่างๆ ที่เรามีปัญหาอาจจะให้คนในครอบครัว ซึ่งเป็นผู้ใหญ่นะคะ อายุมากกว่าคุณป้าคุณอานะคะ เข้ามาคุยมาเคลียร์ได้กับปัญหาที่เรามีอยู่ คุณอาจจะได้รับทางออกที่ดีนะคะ แล้วก็เรามาดูตัวเลขกัน สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ได้นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ อาจจะเป็นช่วงนั้นที่คุณจะได้รับการแก้ไข การ เขาเรียกว่าได้รับคำตอบที่ดีนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลานั้น ถ้าเกิดว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันยังไม่ได้มีข่าวดีอย่างที่บอก นะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ เวลาที่ดาวเขาเดินหน้าเนี่ย เขาอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนรถนะคะ เวลาเขาออกตัวอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ถ้าเกิดเดือนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นขอให้รอเดือนหน้าแล้วกันนะคะ ก็รอติดตามฟังคลิปของความรักนะคะ ใน เร็วๆนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามากดติดตามนะคะ เข้ามาฟังกัน สวัสดีค่ะ